สวัสดีค่ะทุกท่านพบกันอีกครั้งนะคะกับคนอีสานอยู่สิงค์ค่ะวันนี้จะพาทุกท่านมาชมสถานที่ที่ดิฉันประทับใจมากๆค่ะ นั่นก็คือ Raffles Hotel Singapore ค่ะทุกท่านค่ะ ไม่เคยได้มีโอกาสมาพักนะคะแต่ว่าเคยผ่านประจำค่ะ เพราะว่าเส้นทางนี้เราสามารถที่จะเดินทางไปที่ Golden Mile เพื่อซื้ออาหารไทยค่ะ สาเหตุที่ประทับใจก็คือ เป็นอาคารที่มีลักษณะเก่าแก่ค่ะ ทำให้มีความรู้สึกซาบซึ้งเมื่อ เห็นในทุกๆครั้งค่ะ Raffles Hotel Singapore เป็นโรงแรมที่มีชื่อเสียงที่สุดในสิงคโปร์ และสะท้อนประวัติศาสตร์ยุคอาณานิคมได้อย่างดีที่สุดค่ะ โรงแรมแห่งนี้ตั้งชื่อตามผู้ก่อตั้งสิงคโปร์ก็คือ ท่านเซอร์สแตมฟอร์ด ราฟเฟิลนะคะ ซึ่งสร้างโดยพี่น้องตระกูลซากีสที่รับดูแลรับผิดชอบโรงแรมหรูหราอื่นๆในภูมิภาคนี้ในยุคอาณานิคมด้วยค่ะ แม้ว่า Raffles Hotel Singapore จะเปิดทำการในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด แต่ก็ยังคงมีการเปลี่ยนแปลงผังโรงแรมมาโดยตลอดค่ะ โดยได้เพิ่มปีกด้านข้างของโรงแรม ห้องสวีท และสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ โรงแรมแห่งนี้เป็นสถาปัตยกรรมยุคนีโอเรเนซองส์ที่มีการตกแต่งให้สอดคล้องกับสภาพอากาศเขตร้อน เช่น มีการยกเพดานให้สูงขึ้น และเพิ่มพื้นที่ระเบียงให้กว้าง มีห้องรับประทานอาหารที่ปูพื้นหินอ่อน หลอดไฟและพัดลมติดเพดาน ซึ่งองค์ประกอบเหล่านี้นะคะ มีที่โรงแรมแห่งนี้เป็นแห่งแรกในภูมิภาคนี้ค่ะ ที่นี่กลายเป็นสถานที่ที่ดีที่สุด ชาลีแชปลิน สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สอง และรัดยาร์ดคิปลิง บุคคลที่มีชื่อเสียงเหล่านี้เคยมาพักที่โรงแรมแห่งนี้ การปรับปรุงโรงแรมในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ทำให้โรงแรมนี้กลับมารุ่งเรือง อีกครั้ง มีการนำมุกแบบเหล็กหล่อมาเป็นบันไดแบบดั้งเดิมกลับมาใช้ และมีการซ่อมงานปูน ตกแต่งอย่างระมัดระวัง ทุกห้องถูกออกแบบแปลงโฉมเป็นห้องสวีท ปูพื้นด้วยไม้สักและพรมแบบแฮนด์เมด Raffles Hotel Singapore จึงเป็นสัญลักษณ์ของมรดกล้ำค่าและความสง่างามที่มีเรื่องราว ประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่น่าสนใจ และรายชื่อแขกผู้ที่เข้ามาพัก เพื่อสร้างสีสันให้โรงแรม องค์ประกอบเหล่านี้ยังคงเป็นสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้มาเยือนที่นี่